จบข่าวแล้วติดตามชมเส้นทางบันเทิงและละครเรื่องเสาห้าเป็นรายการต่อไปเลยนะครับ
พุทธศาสนสุภาษิตในวันนี้นะคะ สีลังกวจะมัพพุตัง ศีลเป็นเกราะป้องกันอย่างน่าอัศจรรย์
ภาพปิดท้ายข่าววันนี้ครับไปดูกิจกรรมเนื่องในวันช้างไทย 13 มีนาคมครับซึ่งวันนี้ก็มีการจัดขบวนแห่รวมทั้งพิธีบวงสรวงพิธีทำขวัญช้างและการทำบุญตักบาตรรวมทั้งปะพรมน้ำมนต์นะครับให้กับโขลงช้างเพื่อความเป็นสิริมงคลนอกจากนี้ครับยังมีการจัดบุฟเฟ่ผลไม้ให้ช้างกินครับเพื่อยกย่องสัตว์ชนิดนี้ที่มีความสำคัญต่อบ้านเมืองมาอย่างยาวนานลากันไปพร้อมภาพนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ